เครื่องอันนี้ทำงานมา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปี โดยที่เราไม่ต้องชาร์จแบตมันเลย แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มั่นใจว่าทำไมมันถึงอยู่ได้นานขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เครื่องนี้มีชื่อว่า The Oxford Electric Bell ซึ่งเป็นกระดิ่งไฟฟ้าประเภทหนึ่งที่ทำงานมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ซึ่งเครื่องนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแบตหรือว่าชาร์จไฟอะไรเลย แบตเตอรี่ในเครื่องนี้ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้งานมานานที่สุดในโลก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าข้างในแบตเตอรี่นี้มันหน้าตาเป็นยังไง แบตเตอรี่ที่อยู่ในเครื่องนี้ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่เก่าแก่มาก ที่มีชื่อว่า Dry Pile Battery แบตเตอรี่ประเภทนี้ทำขึ้นมาจากการที่เราจะเอาเหล็กสองประเภท อย่างเช่นธาตุเงินกับธาตุสังกะสี แล้วเอามาสลับกันเรื่อยๆ จนกลายเป็นแบตเตอรี่ และสำหรับตัวเครื่องนี้เอง เขาจะเอาแบตเตอรี่นี้มาเคลือบด้วยซัลเฟอร์ เรารู้คร่าวๆว่ามันคือแบตเตอรี่ประเภทนี้ และใช้เทคโนโลยีประมาณนี้ แต่เรายังไม่แน่ใจว่าข้างในแบตเตอรี่อันนี้จริงๆ มันทำมาจากธาตุอะไรบ้าง แล้วก็ในจำนวนเท่าไหร่บ้าง ถ้าเราอยากรู้ว่าแบตเตอรี่อันนี้ทำงานยังไงจริงๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็ต้องเอาเครื่องอันนี้มา แล้วก็มาผ่าครึ่งเพื่อดูว่าข้างในของแบตเตอรี่มันหน้าตาเป็นยังไง แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่อยากทำแบบนี้ เพราะมันจะทำให้เครื่องอันนี้หยุด จริงๆแล้วคนที่สร้างเครื่องนี้บอกว่ามันควรจะทำงานได้แค่ไม่กี่ปี แต่นักวิทยาศาสตร์สนใจมาก เพราะมันน่าจะมีปรากฏการณ์อะไรสักอย่างที่อยู่ข้างในที่ทำให้มันทำงานได้นานกว่านั้นเยอะ แต่กว่าเราจะรู้ได้ว่าแบตเตอรี่ประเภทนี้ทำงานยังไง เราก็ต้องรอให้มันหยุดเองก่อนนะครับ